สวัสดีครับผมเชอร์แค่เชอร์ครับผมวิดีโอนี้ก็ มาคุยเรื่องมีดของ Stalker นะครับ Stalker Stalker นะ Stalker หรือเปล่า Stalk นะครับน่าจะ Stalk อ่ะทีนี้ ทีนี้ไอ้ มีดของ Stalker อ่ะมันมีไล่ตั้งแต่แบบว่า ถูกๆไปถึงแพงเลยนะครับแต่ผมจะแนะนำเฉพาะมีดที่มันใช้ได้จริงเท่านั้นนะมีดอื่นๆเนี่ยผมจะข้ามไปเลยนะครับวันนี้ก็จะคุยเรื่องมีดของ stalker ที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะไล่ไปเลยนะครับอย่างแรกนะครับมีดของ stalker ลำดับแรกอ่ะ ไอ้ stalker นะครับลำดับแรกอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับ ก็คือแมงกุจินั่นแหละมันคือแมงกุจิเนี่ยมีลำดับแรกของ Rogue จริงๆอ่ะมันคือแมงกุจิเนี่ย เดี๋ยวกันนะผมเปิดให้ดู หรือแมงเกานั่นแหละนะครับเขาเรียกแมงกุจิหรือแมงเกาเองนะ แมง กุจิ แมงเกา เดี๋ยวกันนะเข้าตัวนี้ก่อนเอานะครับผมหาภาษาอังกฤษไม่เจอนั่นเองนะ แมงเกานะครับ นี่ เดี๋ยวกันนะ M A I N นะครับแมงเกา G A U C H E นะครับ มัน ราคาประมาณ สามแสนนะครับสี่รูคือมีดอันเนี้ยมันมีสี่รูเนี่ยและซึ่งมันมีราคาที่ไม่แพงมากด้วยเองนะแต่จริงๆเขาใช้กันที่บวกสิบนะครับ ตอนนี้บวกเก้าอยู่ที่ราคา หนึ่ง เอ็ม นะครับบวกสิบอยู่ที่ สามจุดสี่ เอ็ม นั่นเองนะ บวกเก้าอยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม นะครับบวกสิบอยู่ที่ สามจุดสี่ เอ็ม แต่มันก็ขายไม่ออกหรอกครับเห็นปะเขาขายกันเต็มเลยนะครับแสดงว่าขายไม่ออกกันนั่นเองนะ เนี่ยแสดงว่าขายไม่ออกและซึ่งมันสามารถใส่การ์ดได้สี่ใบใช่ไหมเมื่อมันขายการ์ดได้สี่ใบอ่ะเอ้ยนี่มันใส่การ์ดได้สี่ใบเนี้ยแล้วก็ใส่การ์ดชนิดที่แบบว่า เอาไว้ steal เอช พี ก็ได้นะครับอย่างเช่นเราไปติดตัวพืชใช่ปะแล้วก็ใส่การ์ดที่ ใส่การ์ด Caterpillar นี่ครับเห็นบ้านนี้เขาใส่ Devilish สี่ใบนี่ครับทำให้ได้ เอช พี จาก Devil นี่ครับ Devilish นะครับสี่ใบก็คือเราจะได้ เอช พี จาก จากจาก Monster Devil อ่ะเมื่อฆ่าได้แล้วเนี่ยได้ เอช พี ห้านะครับใส่สี่ใบก็ได้ยี่สิบเลยนั่นเองนะ เออแล้วก็มีแบบใส่แมนดากอล่าตีแรงขึ้นครับแอดก็ใช้เนี่ย แอดก็ใช้นั่นเองนะ อันนี้มีคาโฮสี่อันเลยนี่ครับ แอดเขาก็ใช้ไปใส่เนี่ย เขาก็ใส่กันกันนี่ เนี่ยใส่ฮันเตอร์ไฟก็ได้เนี่ยเอาไว้ดูดเลือดนี่เองนะใส่ฮันเตอร์ไฟสี่ใบอะไรอย่างนี้นะเอาไว้ดูดเลือดนี่เองนะครับ เพิ่ม crit damage ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้นั่นเองนะ โหใส่สี่ใบนี่บวกหกสิบเลยไหมเนี่ย บวกหกสิบเลยเนี่ย crit damage บวกหกสิบ แรงโพดเลยเองนะ หรือใส่เป็นสี่ สี่ม้าดำเลยเนี่ย อือหือ แต่ก็มีการ์ดที่ใส่เป็น Devilish ส่วนใหญ่ Rogue Rogue กับ Rogue กับ Stalker ไอ้ Stalker เนี่ยเขาใส่ไปดู เอช พี อย่าไม่ล่าสเต็มล่าเห็ดม่วงอะไรอย่างงี้นะ เขาก็ใส่ดู เอส พี กันนะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้กันแล้วเองนะ เขาไปใช้อื่นกันนะครับ อ่ะสมัยก่อนก็จะมีใส่แคทาพิล่าเพื่อไปล่าการ์ดเอ้ยเพื่อไปล่าสเต็มแล้วก็เห็ดม่วงนะอย่างนี้ไม่มีแล้วนั่นเองนะ อย่างนี้มีแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็แนะนำไว้พอแมงเกาเสร็จอ่ะมันก็จะเป็น อ่า เซโลโต้ก็คือข้ามไปเลยนี่ครับเราจะไปดูนี่ ก็คือข้ามต่อมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น กาดิอุสนี่ครับ กาดิอุส นี่ก่อนนะกาดิอุสเขียนไงวะเนี่ย กาดิอุสนะครับ อ๋อตัว L นะครับ กาดิอุส นี่ก็จะเป็นอันนี้นะครับขายถูกกว่าไอ้นี่อีกนะครับ ขายถูกกว่า แมงเกาอีกนะครับเขาขายแค่ สองร้อย เค นะครับ แล้วก็มีเยอะเลยเองนะ แล้วขายไม่ออกด้วยเนี่ย กายุทธเนี่ยมันเป็นมีดสำหรับคลาสสิกนะครับ ซึ่งถ้ายังไม่มีมีดหมอมาเนี่ยมีดนี้ก็ดีที่สุดแล้วเองนะ ดีกว่าดามาคัสนะครับเพราะว่า damage ดามาคัสอาจจะแรงกว่าแต่มันใส่ได้แค่สองรูนะครับ damage ของกาดิอุสอ่ะอาจเบากว่าหน่อยแต่มันใส่ได้สามรูครับมันเลยแรงกว่านั่นเองนะมันเลยแรงกว่านี่ครับเออนี่บวกห้ากาดิอุสสามมดก็แรงนะครับเพราะ damage มันร้อยห้านะครับ damage กาดิอุสมันเป็นอาวุธเลเวลสามนะครับด้วยนั่นเองนะและ damage มันร้อยห้าเนี่ยมันดีกว่าสเตลโต้นะครับสเตลโต้ก็มีสามรูใช่ไหมล่ะแต่ damage มันเบากว่าและเป็นเลเวลสองนะครับ มันเลยเบากว่ากาดิอุสเลยเป็นมีดที่ดีที่สุดสำหรับคลาสสิกแบบว่า สองขีดสองอะไรอย่างนี้นะ อ่ะประมาณนั้นเองประมาณนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับหลังจาก ข้ามข้ามดามาคัสไปเลยนะครับเพราะว่าดามาคัสมันดันเบาอ่ะกาดิอุสนะครับทีนี้ก็เป็นสแคปโพแล้วนะครับ ที่ผมใช้อยู่ กันนะมีดหมอ มันแรงกว่านะครับสคอปโพอะไรสักอย่างนะครับ มีดหมออะไรเนี่ยผมจะหมายถึงมีดหมอ นั่นเองนะ สกพิวอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ออกเสียงหรือเปล่าเอามีดหมอก็ราคาถูกมากเลยเองนะมีดหมอราคาแค่ สองร้อย เค เนี่ยบวกห้าราคาแค่สอง สองจุดเก้าห้าศูนย์ เท่านั้นเองนะครับมีดหมอและขายไม่ออกด้วยเองนะบวกห้าบวกสี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่มันใช้ได้ดีมากเอง โอ้โหนี่มีดหมอแบบดีราคาแบบแพงๆเนี่ยก็คือ เอ พี ดี บวกหนึ่งและ เอ ที เค บวกสิบเก้าเนี่ย และใส่มอบเตอร์นะครับ ใส่มอบเตอร์สามใบราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า เอ็ม นะครับ อันนี้ก็เพิ่มคีย์นะครับ สามเหมืองก็ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับมีดนี้ที่มากราคาน่าซื้อนะครับ มีดหมอ ไอ จี บวกห้า เอ พี ดี บวกหนึ่งเนี่ย ราคาน่าซื้อนะครับสามเหมือง แต่ทว่า มันดันมีมีมีดที่ดีกว่านี้มีดหมอครับ พอข้ามจากมีดหมอไปเนี่ย มันเป็นไอ้นี่ครับ มันเป็นไอ้นี่ มันคือ มีดหนอนนั่นเองนะ มันคือมีดหนอนครับที่ดีกว่านะครับ ที่จริงมีหลายมีดแต่แต่อันนี้จะพูดถึงมีดที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยที่มันออกมานี่เองนะ เดี๋ยวอาจจะอธิบายไปเรื่อยๆนี่ครับ เฟกบอมเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ไป อันนี้อะไรเนี่ย อ้าวเฟกบอมมันไม่ใช่หรอ เดี๋ยวก่อนนะ มีดหนอนครับ มันไม่ใช่เฟกวอร์มนะครับ หรือมีดหนอนไม่มีแล้วครับ อ้าวหรือไม่มีแล้วหรือไม่มีในตลาดเลยครับเนี่ยเฟกวอร์ม ในลองคือควีนเล็ก อ่าเจอแล้วนะครับ อ๋อมันเว้นวรรคนะครับมันเฟกเฟกวอร์มนะเว้นวรรคนั่นเองนะ มันเว้นวรรคนะครับ มีดหนอนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับราคาแพงมากเลยนั่นเองนะแต่มันเป็นมีดเกือบดีที่สุดแล้วเนี่ยแล้วเป็นมีดที่มีเยอะพอสมควรเกือบดีที่สุดแล้ว มันใกล้จะ ดีที่สุดแล้วดีที่สุดในตามที่คนอื่นรู้นะครับแต่มันมีดีกว่านั้นอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้มันดูมีดหนอนมีดหนอนเนี่ยมันบวกอินสามนะครับและบวก เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบด้วยดิคือถ้าคือถ้าใส่ พวกการ์ดที่มันออก skill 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 เวทมนต์อ่ะ มันจะกลายแบบว่าเพิ่มทำ damage ด้วยทำเวทมนต์ด้วยนะครับ มันจะปิดมอนได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอ่ะเพราะมันดันบวก เอ็ม เอ ที เค อีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมันเป็นสูตรสูตรเลยนะครับคือถ้าเราจำ skill แบบว่า จำ skill ที่มันเป็น auto spell มานะครับ อย่างเช่นแล้วก็ไปดูการ์ดนะครับว่า การ์ดไหนบ้างนะครับที่ออก auto spell แล้วเราก็ไปจำ skill อันนั้นมานะครับ ถ้าสมมุติเป็น auto auto spell แบบว่า สมมติถ้าจำจูเลเวลหนึ่ง แต่ถ้ามีแต่ถ้ามีจูเลเวลสิบมาจอดเลเวลสิบอะไรอย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออจำนี้มาก็ได้ หรือการ์ดที่ออก Storm Gust หรืออาร์ตการ์ดอะไรที่ออกที่ที่ออกเป็น damage เอ ที เค ดา damage เมทนะครับใส่ไปมันแรงนะครับ เพราะมันบวกร้อยยี่สิบ เป็นพันเหมือนกันอะ แต่มันยังไม่พอเนี่ย พลังโจมตีอาวุธมันอะ ดันอีกร้อยแปดสิบนะครับคิดดูเนี่ยมีดหมอยังเบากว่านี้หลายเท่าเนี่ยแต่เนี่ยพลังโจมตีร้อยแปดสิบ นะครับคือแรงมากชิ่งมันมีรองลงมากว่านี้คือ คือ Grimtooth เนี่ย ผมลืมข้ามมันนี้ไปนี่หว่า ผมข้าม Grimtooth ไปนะครับ ก่อน Fake Worm เนี่ย ผมข้ามมันนี้ไปก่อน Grimtooth นะครับเดี๋ยวก่อนนะผมข้ามตัวนี้ไปได้ไงเนี่ย มันมีอันหนึ่งที่มันดีกว่ามีดหมอเนี่ย แต่แต่ปัญหาคือมันใส่การ์ดไม่ได้ มันใส่การ์ดไม่ได้นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับแต่ damage มันแรงมาก นั่นคือ Grimtooth อันนี้ครับ นี่กันนะเดี๋ยวเข้าให้ดู มันคือตัวนี้เลยนี่ครับ Grimtooth อันนี้ มันคือ Grimtooth อันนี้ครับ ที่พลังที่ damage มันอะ ร้อยแปดสิบเท่ามีดหมอเลยนะครับแต่มันบวกฟรีสิบแล้ว fail perfect dodge อีกห้านะครับแล้วทุกหลายหลายอาชีพแบบใส่มันได้นั่นเองนะทั้ง mage ทั้ง archer ทั้ง merchant ทั้ง thief ทั้งนินจาเนี่ยทั้ง swordsman มันมัน damage มันเท่ากับมีดหมอเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับมันเป็นอาวุธเลเวลสี่คือถ้าตีบวกมันบวกเจ็ดอะ damage มันสูงมากเพราะมันเป็นอาวุธเลเวลสี่นะครับ นี่คือ Grimtooth และราคาที่คนรู้จักอ่ะ มันไม่แพงนะครับอันนี้ขนาดบวกสี่มันแค่ ห้า เอ็ม เองนะครับ เออและดีกว่ามีดหมอไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อการ์ดที่ยุ่งยากขึ้นนะคือถ้าก็ไปจ้างช่างซื้ออันนี้อันละ M เนี่ยแล้วบอกว่าตีบวกเจ็ดให้หน่อย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้อีกห้า เอ็ม อะไรเงี้ยเขาก็รับตีเนี่ย มันคุ้มกว่าเองนะ เออแต่ผมก็ใช้มีดหมอนี่ครับเพราะว่าตอนนั้นหา Grimtooth ไม่เจอนั่นเองนะถ้าจริงๆใช้ Grimtooth ดีกว่านี่ครับ Grimtooth อันเดียวอ่ะไม่ต้องไปสนใจการ์ดเลยนั่นเองนะตีได้ทั่วโลกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่ Fake Worm เข้ามานะครับอ่าเราไปดูที่ Fake Worm ต่อ อธิบาย Fake Worm กันต่อ อธิบายเรื่อง Fake อ้าว อธิบายเรื่อง Fake Worm กันต่อ Fake Worm เนี่ย มันพลัง damage มันร้อยแปดสิบใช่ไหมมันเท่ามันเท่ากันมันเท่า Grimtooth แล้วใช่ไหมที่สำคัญมันใส่การ์ดได้สองใบเนี่ยคือทะลุโลกเลยทีนี้ ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อไอ้มีดหนอนเนี่ยมันทะลุโลกนะครับเลยไปดูราคามันกันนะครับราคามันสตาร์ทที่ สามสิบเจ็ด เอ็ม แล้วอะ นั่นแหละนะครับเพราะมันเป็นมีดทะลุโลกเลยนั่นเองนะ ราคาสูงสุดของมันอะ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับ ดูนี่มันมันใส่นี่ได้ด้วยนะครับโจมตีไกล สองเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค บวกเจ็ดนะครับใส่เป็น White Knight เนี่ย นั่นเลยครับ มันแรงจนแบบว่า มันจนโอ้โหอันนี้อย่างแรง โอ้โห โอ้โหอันนี้ถ้าใส่ครบเซตนี่ แรงจนทะลุทะลุปอดเลยเนี่ยปอดแหกเลยเดียวมอนมอนแหก สามารถ triple triple ได้หกเจ็ดพันได้เลยนะเนี่ย ถ้าแบบใส่ของเซ็ตใส่ของเซ็ตดีๆเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบว่า โลสายโลสาย โบโบทีนี่พอๆกันไหนเลยนะครับ ถ้าไปโบเล่นนะ โอ้ มันใส่อันนี้ได้ สี่ร้อยสามสิบ เอ็ม ใครจะถอยไหมครับ สี่ร้อยสามสิบ เอ็ม ก็ อันละ ประมาณ ห้าพัน ได้ครับ สี่ห้าพัน นะ ใครจะซื้อ นั่นแหละนะครับ แค่เราถอยมา สามสิบเจ็ด เอ็ม เราก็ว่าแพงหูฉี่แล้วเนี่ยไปดูอีก สามร้อยห้าสิบ เอ็ม เนี่ย เพื่อตีไกลนะครับ คือเขาเอาไว้ให้นินจาใส่เลยเองนะ อันนี้คือของนินจาเลยนะครับ ถ้าอยากแรงสุดจัดประหลัด ประหลัดบอกประหลัดยังกลับมาบอกเราว่าสุดจัดนะครับ มันแพงจริงๆนะครับ มีดเล่มเดียวนะครับ มีดเล่มเดียวนี่ผ่อนมอไซค์กับผ่อนโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ โอ้ตลาดแพง เลยนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูมีด อีกอันหนึ่ง ที่แบบว่า มันแรงกว่า มันแรงกว่า มีดนี้เนี่ยมันแรงกว่ามีด อันนี้เป็นความลับนะ ถ้าผมบอกว่าอยู่ร้านไหนอ่ะ ผมไม่มีผมยังไม่มีเงิน เอ็ม ซื้อมันนะครับแต่ถ้าผมบอกว่าอยู่ร้านไหนอ่ะดึงไปได้เลยนะอ่าใครดูวิดีโอใครดูวิดีโอก่อนก็ได้เปรียบนะครับ มันมีมีดที่แรงกว่า มีดมีดหนอนนะครับ มันอยู่นี่ มันอยู่ร้านนี้นะครับไปต่อรองเขาเองนะครับ และและราคาดันถูกกว่ามาก นั่นคือมีดนี้เองนะครับ และเอฟเฟกต์มันดีมากเลย นั่นคือทุกการอัปเดตสองขั้นนะครับมันบวก เอ ที เค สิบ และมีดเล่มนี้ราคา เจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะครับ มันบวก damage อะประมาณ สามสิบ แล้วอะนี่ไงบวกหกนะครับสองขั้นก็คือสองขั้นก็บวกสิบนะครับบวกหกก็คือ สามสิบ เอ็ม นะครับไปสาม สามสิบ สามสิบ เอ ที เค นะครับและ damage ต้นมันอ่ะคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมถ้าเราบวก damage ตัวนั้นไปมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ซึ่งแรงกว่ามีดหมอไป สิบห้า damage แล้วเองนะ อ่ะทีนี้มันใส่ได้สองรูเหมือนมีดหมอเลยครับ เอ้ยเหมือนเหมือนมีดเหมือนมีดเหมือนมีดหนอนเลย เออแล้วทีนี้ถ้าเราอัปเกรดมันสามขั้นอ่ะมัน เอ ที เค บวกสองด้วยนั่นเองนะ เอ ที เค มันบวกอีกสองนะครับ ทีนี้ไม่ใช่ เอ ที เค บวกสอง เอ เอส พี ดี บวกสองนะครับ และถ้ามันบวกหกก็กับ เอ เอส พี ดี บวกสี่ ซึ่งมันเพิ่มความเร็วในการโจมตีและเพิ่ม เอ ที เค ด้วยและใส่สองรูด้วยนะครับ และแรงกว่ามีดหนอนอีกนั่นเองนะ และต้องการแค่เลเวลเจ็ดสิบเท่านั้นนี่ด้วยนะครับใส่ได้ stalker อย่างเดียว stalker อย่างเดียวนะครับ แรงกว่าครับ และราคาถูกกว่านั่นเองนะ ส่วนใหญ่เขาทำมีดหนอนเนี่ยเขาน่าจะทำเอาไปใช้เป็นสำหรับนินจานะครับ แต่อันเนี้ยถ้า stalker เล่มเนี้ยราคาถูกกว่านะครับ damage แรงกว่า แรงสุดแล้วเนี่ยถ้าที่ผมเดินดูมอล็อกมาเจอเล่มนี้ผมก็ตกใจเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยตกจากตัวไหนก็ไม่รู้เลยนี่ครับอะไรนั่นเองนะ และยังเอฟเฟกต์มันยังไม่หมดเนี่ยถ้าบวก สิบเอ็ด มันลด delay หลังการใช้ skill ด้วยเนี่ยเมื่อสวมใส่กับ Enchant Hero Boot เนี่ยพลังโจมตีเป็น ยี่สิบ เอ ที เค เซตเซ้งบวก เอ็น อาร์ บวก ยี่สิบเนี่ยและ เอ ที เค บวก สิบห้า เป็นเวลา เจ็ด วิเนี่ยมันมีโอกาส strength บวก ยี่สิบ และ เอ ที เค บวก สิบห้า ด้วยเนี่ยเจ็ดวิเลยนี่ครับ คือเหมือนแปลงร่างเป็นเสือเลยนี่นะ เออ ใครซื้อเล่มนี้ไปก็ทะลุโลกเลยนี่นะอะไร ถ้าไม่เล่นสาย auto spell นะครับ เล่นสาย damage แรงกว่ามีดหนอน นั่นเองนะ อ่ะ ทีนี้แล้วก็ขายก็ไม่ได้แพงนะครับ เจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดแปดร้อยนะครับ มันก็เลยผมก็เลยแนะนำเล่มนี้นะครับ ส่วนผมไม่มีเงินเนี่ยก็เลยไปใช้มีดหมอนก่อนเองนะ อ่ะ ทีนี้ ก็หมดไปแล้วสำหรับมีดแต่ละมีดที่ผมบอกไป นั่นเองนะครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อซื้อเมาส์ macro ไว้ฟาร์มเนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับ ผมแนะนำไว้แล้วมีทั้งโน้ตบุ๊กผมก็ซื้อมาเองนะเมาส์ macro ผมก็แนะนำเนี่ยว่ามันใช้ดีโน้ตบุ๊กก็ดีครับเลือกคีย์บอร์ดก็ดีนั่นเองนะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องจริงอ่ะเข้ากดเข้าไปที่ลิงก์นะครับหรือ Affiliate อ่ะหรือหรือหรือ Shopee นั่นเองนะ แล้วก็ซื้ออะไรก็ได้นี่ก็เป็นการสนับสนุนช่องผมแล้วนั่นเองนะครับ คุณได้ของเนี่ยส่วนผมได้ค่าได้ค่าข้าวแล้วนั่นเองนะอ่ะทีนี้ทีนี้ก็เจอกันวิดีโอหน้าเนี่ยแต่ถ้าใครอยากซื้อขายเงิน M ก็บอกผมได้เองนะ ผมรับซื้อขายเงิน M ด้วยนั่นเองนะครับ อาจจะรับถูกกว่าตลาดหรือขายแพงกว่าตลาดหน่อยแต่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็ถ้าใครอ่ะอยากจะให้ผมกางอ่ะได้นะครับ มันผมจะมีวิธีการให้ผมแต่ผมบวกของราคาสินค้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการจากราคาสินค้า ตอนหนึ่งครั้งนั่นเองนะ โอเค ทักมาได้เลยเนี่ยที่ LINE แอดแอดแอนเชิญนั่นเองนะครับ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าเองนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย